เหตุเกิดเช้าวันที่ สิบสาม เดือนหกนะครับ ผมเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะ ยืนดักผมอยู่ ผมไปทำงานไม่ได้ ผมต้องทำไงครับ เนี่ยครับ อาวุธครบมือทุกคนเลยครับ เนี่ยครับ อาวุธครบมือทุกคนเลยครับ เนี่ย ยืนดักผมอยู่ครับ กั้นไม่ให้ผมไปครับ ที่ทำงานผมต้องเดินผ่าน ผ่าน ลัดสนามบอลไปครับ สนามบาสไป ดูโอ้โห ไปแล้ว โอ้จ้วงแล้ว จ้วงแล้ว หันมาแล้ว หันมาแล้ว ผมต้องวิ่งแล้ว ผมต้องวิ่งแล้ว ไปแล้ว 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 หนีแล้วไม่ไหวแล้ว